ครับก็สวัสดีครับพบกับ บทเรียนเรื่องของการใช้งานโปรแกรมชื่อว่า smag นะครับ โปรแกรมสำหรับทำ e-book ง่ายๆ แล้วก็แสดง e-book ง่ายๆ บน แท็บเล็ตแล้วก็มือถือ Android ทั่วๆไปนะครับเวอร์ชันที่ได้รับการพัฒนานี้นะครับเป็นเวอร์ชัน 0.1 beta อยู่นะฮะซึ่ง เมื่อเรียบร้อยก็คงจะมีสถานะเป็น 0.1 โดยแท้จริงนะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันนะครับก่อนอื่นเปิดไฟล์ Explorer ขึ้นมาก่อน นะครับผมเก็บตัวโปรแกรมไว้ที่ SD card นะฮะเสียบเข้าไปแล้วก็อยู่ที่นี่นะครับเป็น smag 0.1 beta นะ .apk เวลาติดตั้งก็ง่ายๆครับแท็บที่ smag ครับแล้วก็ แท็บบริเวณนี้นะครับที่ติดตั้ง ไม่เยอะนะครับประมาณไม่ถึง1เมกนะครับเสร็จแล้วก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมกดที่เรียบร้อยก่อนดีกว่านะครับ ให้สังเกตนิดนึงนะครับ ใน SD card เนี่ยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ไม่มีโฟลเดอร์ชื่อ smag เนื่องจากเรายังไม่ได้เปิดโปรแกรมใช้งานจริงๆนะครับเมื่อเปิดโปรแกรมจริงๆแล้วตัว แอปเนี่ยจะสร้างโฟลเดอร์ชื่อ smag ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะใช้ในการเก็บ หนังสือของเรานะครับ เราลองมาเปิดก่อน เปิด โปรแกรมที่ชื่อว่า smag ก่อน ครับสาวิชาแมกกาซีนตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า ยังหาไอคอนลงตัวไม่ได้นะครับก็เลยใช้ <laughs> รูปเจ้าของมาทำก่อนนะครับปุ๊บเปิดโปรแกรมมา ครับจะเห็นว่ายังไม่มีหนังสือปรากฏ ขึ้นมาให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไป นำหนังสือมาวางก่อนนะครับ เอาละเราไปดูที่ไฟล์ใหม่นะครับที่ SD card จะเห็นว่าตอนนี้มีโฟลเดอร์ชื่อ smag ปรากฏขึ้นมาให้1ตัวนะฮะ ตัวโฟลเดอร์นี้นะครับจะเป็นตัวที่เก็บหนังสือทั่วๆไปนะครับเราก็จะเอาหนังสือมาวางทีนี้รูปแบบหนังสือเป็นอย่างไรเนี่ยผมสร้างหนังสือไว้แล้วนะครับ ตัวหนังสือเองจะมีลักษณะถ้าเป็นชื่อหนังสือก็จะเป็นชื่อของโฟลเดอร์นั่นแหละนะครับสมมติผมยกตัวอย่างคอมพิวเตอร์น่ารู้เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นชื่อของตัวหนังสือเลยนะครับชื่อโฟลเดอร์ก็คือชื่อตัวหนังสือนะครับทีนี้ถ้าเข้าไปดูข้างใน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะไฟล์ที่เรียงกันมานะครับตั้งแต่1 0จนถึงแล้วแต่นะครับ จะเอาเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับทีนี้ปกนะครับจะชื่อว่า cover.jpg นะฮะ cover ตัวนี้นะครับ .jpg ซึ่งเป็นภาพปก ของตัวหนังสือเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวคอมพิวเตอร์น่ารู้นี่แล้วกันนะฮะ ทีนี้วิธีการก็คือต้อง copy ตัว ทั้งโฟลเดอร์นี้เลยนะครับไปวางไว้ที่ ผม คลิกที่ ด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่ Copy เสร็จแล้วเราจะเอาไปวางไหนไว้ในโฟลเดอร์ smag นะครับ smag ตอนนี้โปรแกรมเราสร้างให้นะตัวแอป smag เองเพิ่งสร้างมานะเราก็เอาโฟลเดอร์ที่เรา ทำไว้เนี่ยมาวางปุ๊บ ก็จะได้ หนังสืออยู่หนึ่งเล่ม แบบนี้ ได้แล้วหนึ่งเล่มนะไปดูผลกันนะ เอาละไปที่หน้าแรกเปิด สหวิชาแมกกาซีนขึ้นมา อาจจะเห็นว่ายังไม่มีอะไรนะครับ กดหน้าแรกอีกทีหนึ่ง ก็จะเห็นหนังสือโผล่ขึ้นมา ชื่อว่าคอมพิวเตอร์น่ารู้ นะทีนี้ถ้าเราจะไปเพิ่มหนังสืออีก ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะฮะ ก็คือไป หาหนังสือมาวางไว้ในโฟลเดอร์ smag ตรงนี้นะฮะ เอาละผมเตรียมหนังสือไว้อีกเล่มหนึ่ง จริงๆมีหลายเล่มมากนะฮะ เอาเป็น ภาษาไทยก็แล้วกัน ครับ ก็ copy มาเหมือนเดิม นะแล้วก็ เอามาวางไว้ในโฟลเดอร์ smag ครับก็วางลงไป ครับทีนี้ชื่อภาษาไทยเนี่ยมันออกจากห้วนๆไม่สื่อความนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน เป็นคำว่าภาษาไทยวรรคป.1เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะครับ เป็นมีหนังสืออยู่2เล่มด้วยกัน ไปที่โปรแกรมเราอีกครั้งหนึ่ง กดหน้าแรกอีกหนึ่งทีนะครับ ก็จะได้หนังสือมา2เล่มอย่างที่เห็นลองเปิดสักเล่มหนึ่ง ก็เป็นหนังสือที่เราให้อ่าน จะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยมันเล็กไปสำหรับนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้าง หนังสือจริงๆ ก็ควรจะให้มันมีขนาด ที่ใหญ่พอสมควรให้มันอ่านได้อ่านง่ายนะครับ ลองไปดูภาษาไทยนิดนึง อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะครับว่า หนังสือออกมาในลักษณะนี้ ถ้าเราสร้างด้วยโปรแกรมที่ ทำให้ภาพขนาดใหญ่ หรือว่า ภาพคมขึ้นนั้นก็จะดูสบายตาขึ้นนะครับสำหรับนักเรียน เวลาเปิดหนังสือก็แท็บที่ ด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ก็จะเป็นการเปิดหนังสือ ครับ แนะนำคร่าวๆในการ ใช้งาน smag เวอร์ชัน 0.1 beta นะครับ ซึ่ง จะได้พัฒนาเป็นโปรแกรมที่มีความสามารถมากขึ้นนะทางการใส่เสียงการ ใส่คำบรรยายเพิ่มเติมนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ